ทุกคนอันนี้เป็นของฝากจากอเมริกานะครับ เบิร์ดเพิ่งกลับมาจากอเมริกานะครับ ไปเที่ยวมา ก็เลยซื้อของฝากมาให้นะครับนี่ ออสการ์รางวัลออสการ์นะครับ เราตั้งกันอยู่นี่ เบิร์ดไปเมืองลอสแองเจลิสมานะครับ ไปเที่ยวมาเกือบ2 อาทิตย์นะครับ พักผ่อนนะครับ
ไปฝึกวิชามาครับ
ไปฝึกวิชามานะทุกคน ซื้อของมาฝากได้แค่นี้ครับ ได้แต่รางวัลออสการ์นี่แหละ สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปนี้การทำงานของพวกเรา Thaistreetfood นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 282 นะครับ ถนน Venloerstraße นะครับ อยู่โคโลนนะครับ ร้านเราอยู่เมืองโคโลนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาทางนี้ก็แวะทักทายพวกเราได้นะครับ อุดหนุน กันได้นะครับ ไม่อุดหนุนไม่เป็นไรแวะเข้ามาทักทายกันได้ก็ดีใจแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูเมนูการทำ เมนูทำอาหารของเราเหมือนเดิมนะครับ
มัน padthai
อันนี้เรากำลังจะทำเมนู padthai นะทุกคน เราก็ใส่ไข่ลงไปเจียวนะครับ ตีไข่ให้แตกนะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เส้น ก๋วยเตี๋ยวลงไปนะครับ เส้นเราใช้เป็นเส้น 5 mm นะครับ 5 มิลนะ เราลวกน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อย เอามาผัดนะครับ เพราะว่าจะได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราไม่ลวกน้ำก็ได้นะครับ แต่เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะทุกคน เหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราต้องแช่น้ำในการทำเส้น เพราะว่าเส้นพวกนี้มันจะเป็นเส้นแข็งเส้นแห้งมานะครับ เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อน เราถึงจะเอาใช้เราถึงจะ เอามาใช้ในการผัดได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเส้นสดนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปนะผักเราก็เหมือนเดิม เราจะใช้แครอทบรอกโคลีกะหล่ำนะครับ ใส่ลงไป เมนูนี้คือ ผักล้วนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ไก่กรอบนะครับ โอเค อันนี้เป็น padthai ไก่กรอบนะทุกคน นี่เราก็จะใส่ไก่กรอบลงไป จากนั้นเชฟเขาก็จะใส่
ถั่วงอก
ถั่วงอกลงไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เท่านี้เราก็เสร็จแล้วได้แล้วนะครับ เมนู padthai ของเราสีสัน น่ากินกันเลยทีเดียว เมนูขายดีของเราอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ padthai นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันเลยทีเดียว5คนนะเพื่อนๆทำงานในครัววันนี้นะครับ
แขกเยอะมาก
เพิ่งแขกก็มาเรื่อยๆนะครับวันนี้เพิ่งจะเบาๆนี่เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานนะเป็นแกงเขียวหวานเต้าหู้ เขียวหวานเราใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะเพื่อนๆเราจะไม่มีการมาตำเองนะครับเพราะว่ามันใช้เวลามากแล้วเครื่องปรุง
อันไหนป๋า
มันไม่มีเหมือนที่เมืองไทยนะครับ
เป็ดย่าง
อย่า
แล้วก็กะเพรา กะเพราใส่กล่องเนาะ ไปเลยจ้ะ
ดีนะเบื้องบนไม่ส่องกล้องลงมา
หายเลยวันเนี้ย
บอกปวดเนื้อปวดตัว
สงสัยเมื่อวาน ลือเยอะไง
โท
หลายอย่างแล้วกับพี่อเล็กเนี่ย
ของมันต้องมีนะเบิร์ต
หูฟังเป็นไงล่ะนอนเหม่งกัน
หูฟังของมันก็ต้องมีไปเลยว่ะอันนี้ผัดกะเพราไก่กรอบนะทุกคน
แต่เบิร์ดก็ใช้จริงๆนะเวลาดูหนัง
กรอบไม่กรอบก็ ไปถึงบ้านมันก็ไม่กรอบแล้วนะ เพราะว่ามันโดนน้ำนะกว่าจะถึงบ้านลูกค้าจะกินก็หายกรอบกันเลยทีเดียว
มึงไม่เข้ามาหรอคะ
อะไรเต็ม
คนไอ้ข้างหลัง
เรามาดูเมนูต่อไปนะครับอันนี้เป็นผัดบรอกโคลีเห็ด แชมปิญองหมูกรอบนะครับเหมือนเดิมหมูกรอบเรานะครับใส่ลงไปผัดพร้อมกับกระเทียมพริกไทยกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ เพิ่มเผ็ด เมนูนี้จะเผ็ดอยู่แล้วนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากนะครับ เราก็นำลงไปผัดเหมือนเดิมนะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่บรอกโคลีนะครับลูกค้าเน้น ขอเป็นพิเศษเฉพาะบรอกโคลีกับเห็ดแชมปิญองนะทุกคน เราก็ใส่ไปลงไปผัดนะ เติมน้ำลงไปด้วยนิดนึงครับ จะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นเชฟเขาก็จะปรุงรส
หนาวเหรอ เปิดประตูไหม
ด้วยน้ำมันหอยนะ
ขาวนิดหน่อย
แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะครับน้ำตาลนะครับ
มีแดดเลยเนาะทำไอเนี่ย หมูปิ้งเนาะ แดดหายาก
แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับของเราผัดบรอกโคลี เรียบร้อยนะครับเมนูนี้ เหมือนเดิมนะครับลูกค้าห่อกลับบ้านนะ สบายพวกเรานะไม่ต้องมาล้างจานนะทุกคน อันนี้กล้าพูดออกสื่อนะครับว่าสบายพวกเราไม่ต้องมานั่งล้างจาน
ต้องจริงเนาะ Party mit 44, aber nur das mit Reis und Tomaten. Ja. Vegetarisch.
เมนูนี้นะเพื่อนๆเมนูผัดผักรวมนะ เราใส่ผักทุกอย่างที่เรามีในร้านไปเลยนะเพื่อนใส่ไปเลยจัดเต็มเลยนะ เพราะยังไงก็เป็นผัดผักรวมอยู่แล้วนะ เหมือนเดิมนะทุกคนเราก็ใส่น้ำมันเครื่องเชฟใส่น้ำมันหอยลงไป เหมือนเดิม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะ เชฟใส่ถั่วงอกลงไปด้วยนะครับเมนูนี้ลูกค้ากิน กลับบ้านนะครับ กลับบ้านนะป่ะ
ครับกลับบ้าน
สีแดงสีแดงกล่องแดง กล่องขาวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ตามไปด้วยเมนูนี้เป็นเมนูผัดซีอิ๊วนะ ผัดซีอิ๊วผัก เจ้านี้ลูกค้ากินแต่ผักนะไม่กินเนื้อ เราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับพร้อมด้วยกระเทียมนะ เพื่อนๆอย่าลืมตีเส้นให้แตกเลยนะครับ เพราะว่าเส้นใหญ่เวลาเราเอาไปลวกน้ำแล้วมันจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบเร็วมากเลยนะครับ เราต้องพยายามตีเส้นให้มันแตกเลย ใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ เอาเลย
แล้วก็นี่ตัวนี้สำคัญ อร่อย ออกหวานเค็มล่ะ
นึกว่านางไม่ให้ใส่
ไม่แกบอกให้ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว ใส่ซีอิ๊วขาวแกก็บอกเออหวานเค็ม อร่อยแกบอกว่าทำไมไม่บอกแก นั่นแหละผัดซีอิ๊ว อันนี้อะไรแกงเหรอ
แกง 34ค่ะ
เนี่ย
นี่แล้วก็เข้าแบบ
เนี่ย
นี่ไง
ผัดซีอิ๊วเนี่ยแหละ โอเคเรียบร้อยละ เดี๋ยวครับ มี
อะไรคะ
ค่ะ ป้าฉันหาหนีแล้ว
อะไรเจ๊ ไม่มาตรงนี้อ่ะ อันนี้ข้าวผัดเนาะ
ข้าวผัด
ไอ้กะเพราอ่ะผม จากกะเพรามาเนี่ย
เกือบเกือบเกือบ
แย่เนี่ย
ใช่
อันเดียว แล้วก็หอม
ครับผม ไม่หอม
ปาปริก้าด้วยเหรอ
กะเพราอ่ะผักกะเพราอ่ะ
ก็ผัดกะเพราน่ะใส่เลย
ผักกะเพราทุกอย่างเลยแต่ไม่ต้องใส่เยอะไง
ปาปริก้าอะไรด้วย
ข้าวคลุก
เกือบไปแล้วโปรแม็ก
เกือบไปแล้ว
ไปเลยจ้า
เขาเปลือกไปกัน
ไอติมเหรอ
เต้าหู้อันนั้นมันหายไปเม็ดหนึ่งไม่รู้หายไปไหน เหมือนนะเหมือนติมนะ
อืม
มันไม่ใช่
ไม้นี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
จะสุกไหมล่ะ เดี๋ยวอันไหนไอ้หนึ่ง
ว่าเบิร์ดไม่ใช่นะไม่อยากจะดูดเพราะว่าเดี๋ยว
อยู่บ้านเราเขามีหั่นขายอยู่นี่ต้องหั่นเองนะจ๊ะ
นี้เรากำลังหั่นขิงกันอยู่นะ ต้องหั่นกันแบบนี้เลยเพื่อนๆใช้เยอะมากเลยนะ นี่เจเขาก็ หั่นนะครับหั่นขิง
เขาถามว่าสิ่งเจ็บอะไร
เราใช้ขิงเยอะมากเลยนะเนี่ย
ดูหมดเลย
ต้องเต็มกล่องเลยนะครับขิงเราสั่งมาครั้งละโลนะครับ
ใช่เวลาไปเที่ยวเราไม่เอาอะไร เที่ยวเราหัวแน่นอน
ฝรั่งเขาชอบนะชอบพวกผัดขิงอะไรอย่างเงี้ย จะใช้เยอะมากนะครับเราจะใช้ใน ผัดขิงซอยในเมนูข้าวซอยไก่ด้วยนะเราจะใช้ ในเมนูข้าวซอยไก่แล้วก็ผัดขิงต่างๆนะ
เหม็นสาบหมาอาบน้ำแล้วหนาหมาที่ตกน้ำเหม็นเหม็นเนี่ย มันเกินไป เคเจอร์เหม็นเหมือนเขา พูดแบบดูถูกชาติอื่นเกินไป
อยู่ที่บ้านเราที่ตลาดมีขายไหมคะขิงเส้น ขิงซอย
เจ๊เขาบอกว่าบ้านเรามีขิงซอยขิงเส้นขายเรียบร้อยไม่ต้องมาหั่นเองนะครับแต่ที่นี่ไม่มีนะเราต้องมาหั่นเอง
อยู่นี่ต้องทำ เองค่ะ
ซื้อมาแล้วปอกเปลือกนะเพื่อนแล้วก็เอามาหั่นซอยนะ
ดูอันนี้กระเทียมผักเดี๋ยวผัดไทยผักอันนี้หน่อยนะมีอยู่หน่อยนึง
ยะได้ อันนี้สมันนะ
เมนูนี้เป็นผัดผักกระเทียมนะครับอันนี้นะ ผัดกระเทียมพริกไทยผักนะทุกคนใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองนะ จากนั้นเราก็ใส่ผักรวมทุกอย่างที่เรามีใส่ลงไปเหมือนเดิมนะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัด
มันหอย
ก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปนะเหมือนเดิมนะเลยนะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะน้ำตาลขาดไม่ได้เครื่องปรุงรสใส่ลงไป เพิ่มรสชาตินะครับ เปิดตามด้วยพริกไทยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กินนี่นะครับเมนูนี้
เฮ้ยใช่ป่ะป๋าคนละกล่อง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กลับบ้านก่อน
อ้าวของโดครับของโด
กระเทียมพริกไทย
เกือบเกือบเกือบ
เดี๋ยวเปิด